รองคู่เอกของรายการศึก PK แสนชัยครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับ โดยเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับโปรโมเตอร์ ประจำวันอังคารที่ 28 มีนาคม 60 ครับมาดูนักชกฟอร์มแรงทั้งคู่ ตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับเจอกับตีโต้หอยหวานโภชนาหรือว่าตีโต้สิทธิ์เฉลิมชัยนะครับ กรรมการอภิศักดิ์คำละเอียดกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที ยอดศึก PK แสนชัยนี่ 957,920 บาทต่างชาติ 118 คนนะครับแม่เฉียดล้านครับ นั่นหมายถึงว่าจัดมวยดีก็มีคนมาดูครับ แม้ว่า จะมีข่าวเรื่องของการตีหัวกรรมการ ทุกๆสื่อนะครับ ก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่ต้องลากคอคนผิดมาลงโทษให้ได้ครับ ตะวันฉายกวักมือเรียกตีโต้ครับนี่เกี่ยวเลยครับตีโต้ ชิงจังหวะกันออกแล้วครับมวยคู่นี้ครับ ตะวันฉายเองล่าสุดนี้เพิ่งจะเอาชนะคะแนนวายุน้อยเพชรเกียรติเพชรมานะครับ ชนะแบบสวยๆเลยนะครับแล้วก็ได้แชมป์126 ปอนด์ประเทศไทยด้วยครับ วันนี้มาเจอกับตีโต้122 ปอนด์นะครับ วันนี้เจอกับตีโต้นะครับที่ล่าสุดนี้ต้องบอกว่า เอาชนะทางด้านของเจ้าเอกวายุม.กรุงเทพมานะครับ ชนะเทคนิคน็อกเอาในยก3ซะด้วยก่อนหน้านั้นชนะคะแนนวุฒิชัยสิงห์บ้านสร้าง แล้วก็ชนะยอดมนุษย์พุ่มพันม่วงล้มไปอีกแล้วครับเจอเหลี่ยมของตีโต้ ก็ตัวเดียวกันกับตีโต้เอาบุญช่วยแหละครับ เดี๋ยวแต่ว่าเด็กโตขึ้นเก่งขึ้นนะครับ ตะวันฉายเจอเหลี่ยมของตีโต้ไปหลายดอกแล้วนะครับ ความสดอยู่ที่มุมแดงนะครับ ประเภทเก๋าฝีมือดีอยู่ที่ตีโต้ครับ เตะพับใน ฮุกขวาไม่โดนอีกครับรวบเอวครับดันล้มครับดูฮะ ก็เป็นกลยุทธ์ของตีโต้ครับ ตลาดหลักทรัพย์นี่ ตะวันฉายนี่ต่อ 5-2 เลยนะครับ หมดยกครับ โอ้ดูฮะและยกนี้ทำได้ดีมากครับทางด้านของตีโต้ครับนี่ครับความเก๋าครับ จากต่อ 5-2 นี่เหลือแค่ราคาเสมอตะวันฉายครับ โอ้โหนี่ครับกวักกันใหญ่เลยครับ มือไม้นี่กวักกันใหญ่ ยกที่4นะครับถือว่าเป็นงานยากของตะวันฉายแน่นอนครับไม่ง่ายเลยครับแม้ว่าจะได้เปรียบความสดและก็รูปร่างสูงยาว สีเสื้อหน้าเสื้อนี่อยู่ที่ตะวันฉายหมดแล้วครับ แข้งซ้ายครับ ตีโต้ใช้กลยุทธ์ตีหัวเข้าบ้านนะครับ เนี่ยถ้าเกิดถอยลักษณะแบบนี้แต่มวยเป็นรองนี่คนจะไม่ตะโกนบีบนะครับว่าหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวครับ มันก็แตกต่างกับมวยเป็นต่อครับมวยเป็นต่อแล้วมาถอยนี่โดนตะโกนบีบแน่นอนครับ บีบราคาบีบกรรมการครับ เพราะว่ากรรมการทุกเวทีก็มีความชัดเจนแหละครับว่าจะให้เครดิตมวยเดินนะครับ แต่บางทีมันก็ผิดเพี้ยนไป เดินให้ตาย ก็ไม่ชนะก็มีเหมือนกันนะครับ โอ้ถ้าเกิดคุยเรื่องการให้คะแนนนี่มันต้องคุยกันทั้งวันนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ ไม่รู้จะลงมาแก้ไขยังไงเหมือนกันนะครับหรือว่าไม่คิดจะแก้ก็ไม่รู้ทำเป็นธุระไม่ใช่ก็ไม่ได้นะครับวงการมวยมันก็มีอยู่เท่านี้ครับ อาวุธก็ออกกันไปครับบนเวที ถ้าเกิดไม่ทำงานก็กลับบ้านเลี้ยงหลานครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับถ้าเกิดมีอำนาจหน้าที่มีบทบาทแล้วไม่ยอมทำงานนี่กลับบ้านเลี้ยงหลานครับ เอาละครับดันล้มไปครับทางด้านของ ตีโต้ครับ เตะซ้ายเจอแข้งขวาของตีโต้ถีบเอาแข้งซ้ายมาครับรวบครับตีโต้ รวบแหมระวังนักมวยนี่ลักษณะแบบนี้ไปดัดเอวนะครับกรรมการนี่ต้องหูไวตาไวกติกาต้องแม่นครับ ไม่งั้นแล้วมีความได้เปรียบเสียเปรียบเกิดขึ้นครับ แข้งของตะวันฉายครับ เอาแข้งซ้ายเตะหลุดครับเอารวบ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 แหมนี่ครับ นี่แหมมีซอยยึกยักยึกยักยึกยักด้วยครับ โชว์เก๋าเลยครับตีโต้ ดูมั่นใจแล้วนะครับตีโต้ตอนนี้หมัดซ้ายของตะวันฉายครับรวบดันล้มครับเทไปเลยครับ แข้งซ้ายครับ กรรมการก็เตือนทางด้านของตีโต้หน่อยแล้วครับบนหน่อย คือมวยไทยก็ไม่ใช่มวยปล้ำนะครับลักษณะการ ทุ่มทับหักล้มอะไรแบบนี้กรรมการก็ต้องแม่นกติกานะครับถ้าเกิดผิดก็ต้องเตือนนะครับเพื่อปรามนักมวยไว้ ถ้าเกิดถูกก็ปล่อยให้น้องมวยทำไปเลยครับ เพราะว่าทุกวิถีทางที่เขาจะทำได้ก็เพื่อชัยชนะครับเพียงแต่ว่าให้อยู่ในกรอบกติกาเท่านั้นเองครับ ทีบขวาครับถือว่าจบได้สวยครับดูอาการนักมวยฮะ คนหนึ่งเดินเข้ามุมแบบซึมๆครับคนหนึ่งนี่มาออกลูก action เลยครับ ประมาณว่าเก๋าเอาอยู่แล้วครับ แต่ยังไม่จบนะครับยังเหลือหนึ่งยกสุดท้ายครับตีโต้หอยหวานโภชนาครับเจอกับทางด้านของตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม31ไปเลยครับ มวยที่ขึ้นมาแล้วเป็นรองครับ หมด2ยกนี้เป็นรอง 5-2 นะครับ ชกไปชกมาครับโอ้ดูครับ ดูการจับครับ <laughs> ดูการจับการทุ่มล้มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มีความเก๋านะครับแต่ว่าแหมมันก็เหลื่อมๆกับผิดกติกาเล็กๆน้อยๆฮะ50-50ครับอยู่ที่กรรมการครับ <laughs> แข้งขวาเอา แหมลูกนี้นี่ต้องบอกว่าเก๋าแล้วครับทางด้านของตีโต้ ก็ดูลุ่มล่ามนะครับวันนี้ทางด้านของตะวันฉายครับ คือด้วยความกดดันหลายๆอย่างนะครับ ขึ้นมานี่เป็นต่อครับเป็นต่อทุกด้านฮะไม่ว่าจะเป็นความหนุ่มความสดรูปร่างสูงยาวกว่านะครับ สีเสื้อหน้าเสือครับ พอชกไปชกมานักมวยชักจะเกรงๆครับลูกลักษณะแบบนี้ครับ คือลูกดัดเอวแบบนี้ครับ กรรมการอภิศักดิ์ขำละเอียดฮะ ก็ต้องมองละเอียดด้วยนะครับ ไม่ใช่ขำละเอียดอย่างเดียวครับมันเกิดความได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ คือบางจังหวะก็ถือว่าอยู่ในกติกาบางจังหวะก็ผิดกติกานะครับก็ต้องพูดกันตรงไปตรงมาครับแต่ที่แน่ๆนี่ผลประโยชน์ตกอยู่กับตีโต้หอยหวานโภชนาครับ ได้รับการชูมือไปครับ แล้วก็มีทิปด้วยนะครับจากแสนชัยนะครับนี่เอาเงินเสี่ยแขกมาแจกครับ ก็รับทิปไป ก็สนุกนะครับขอโทษขอโพยกันไปครับนักมวยก็หมดหน้าที่แล้วครับเขาก็ทำเต็มที่แล้ว หน้าที่ใครหน้าที่มันครับ คะแนนออกมาก็ 49 47 3 เสียงนะครับสุภาพอนันต์และก็เลิศศิลป์นะฮะ ตีโต้ครับโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับ ย้ายศึกมาอยู่ทางฝั่งบ้านพลเมืองดีและโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่อง